ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็น 5 ท่าโยคะยืดน่องช่วยเปิดหัวไหล่นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ นั่งยืดขาไปด้านหน้านะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หาเพดานนะคะ หายใจเข้าจับปลายเท้าค่ะ คอบ่าไหล่ผ่อนคลายไว้ค่ะ ใครไหวจับหลังเท้านะคะ จะได้ยืดเพิ่มนะคะ ยืดหน้าขาเพิ่มนะคะ แล้วงอศอกค่ะ หายใจให้เต็มปอดที่สุดค่ะ 4 5 หายใจเข้าเหยียดแขนสูงขึ้นหาเพดาน หายใจออกวางมือด้านหลังค่ะ ดันอกขึ้นมา บีบก้น ยกสะโพกขึ้นค่ะ ลดขาลงติดพื้น 1 2 งอข้อศอกเล็กน้อย 3 4 5 กระโดดปุ๊บ เซตท่านั่งลงค่ะ เอาหลังเท้าไปอยู่ที่ขาหนีบซ้ายค่ะ เอาแขนขวาอ้อมไปแตะที่หน้าขาซ้ายหรือเอวก็ได้นะคะ หายใจเข้ายืดแขนขึ้น หายใจออกพับตัว จับเท้าซ้ายนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกตัวกลับขึ้นมา งอเข่าขวาขึ้นมาค่ะ แล้วงอเข่าซ้ายค่ะ เอาเท้า ปลายเท้าขวาวางที่หน้าขาซ้ายค่ะ ยกขาซ้ายขึ้น เอาแขน ซ้ายอ้อมพันเข่า ซ้ายนะคะ แล้วเอามือขวาเอื้อมไปประสานกันด้านหลังค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกก้มลงศีรษะติดพื้นนะคะ ใครเจ็บข้อเท้า วางข้อเท้าลงได้เลยนะคะ 3 พยายามให้หน้าแข้งตั้งฉากเหมือนเดิมนะคะ 4 ใครวางหน้าผากลงพื้นได้วางเลยนะคะ 5 หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเหยียดแขนค่ะ ไปกอดเข่าแล้วยืด ใครเจ็บข้อเท้าวางเท้าขวาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไหวเอาไว้ข้างบนค่ะ จะได้บริหารข้อเท้าด้วยเนาะ ยืดแล้วบิด กอดเข่าแล้วบิดตัวมองข้ามไหล่ขวาด้วยค่ะ 3 4 5 หายใจเข้าค่ะ ขย่งส้นเท้าขึ้นมา เอาก้นวางไว้บนส้นเท้า คุมนิ้วเท้าให้นิ่งค่ะ นิ่งแล้วปล่อยค่ะ ขยับให้คอกับหลังเป็นเส้นตรงเดียวกันให้ ถ้านิ่งแล้วปล่อยมือขึ้นมาพนม 1 ทรงตัวดีค่ะ 1 2 3ทำตัวดีๆนะคะ 1 วางมือไปด้านหน้าค่ะ ดันก้นสูงและจ้ำลงไปด้านหน้าค่ะ เข่าอกคางวางพื้นค่ะ เดี๋ยว จะดูหลักกะ เรายกเท้าขึ้นเป็น downward facing dog ค่ะ ไหวจ้ำไปด้านหน้าค่ะ เอาหลังเท้าซ้ายไปวางที่ ขาหนีบ ข้างขวานะคะ เอาแขนซ้ายเอื้อมไปจับปลายเท้าถ้าไหวนะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นหายใจออกเอามือจับที่ปลายเท้าขวาค่ะ ก้มลงค่ะ 1 2 3 4 5 อายสนะ B นะคะ สเต็ปง่ายตั้งเข่าขวาขึ้น แล้วจมเข่าซ้ายลงให้ลึกที่สุด กอดเข่าขวาให้ติดหน้าอกนะคะ ใครเจ็บข้อเท้าอยู่แค่นี้พอค่ะ แต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆวางข้อเท้าลงด้านล่างได้นะคะ แต่ถ้าไหวอยากให้วางด้านบนจะได้เปิดข้อเท้าด้วยนะคะ พันเข่า เอามือขวาพันเข่า วางฝ่าเท้าให้เต็มที่สุดนะคะ อ้อมแขนขวาไปจับกับมือ แขนซ้ายไปจับกับมือขวานะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกก้มตัวลงค่ะ หายใจให้เต็มปอดนะคะ 1 2 3 4 5 หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ รีด็อกต่อเลยนะคะ กอดเข่า แล้วบิดที่สะโพกขวา จมเข่าซ้ายลงค่ะ บิด มองข้ามไหล่ซ้ายไปค่ะ 1 2 3 4 ให้ตัวแนบกับต้นขามากที่สุดนะคะ ให้ไหวจมเข่าด้านซ้ายลงไปด้วยค่ะ 5 ไป to stand นะคะ เอาก้นมาวางที่ส้นเท้าค่ะ ยืดหลังกับคอให้เป็นเส้นตรงนะคะ คุมที่นิ้วโป้งเท้าด้านขวาให้นิ่ง นิ่งแล้วหาจุดมองนะคะ คอกับหลังเป็นเส้นตรง แล้วพนมมือค่ะ 1 2 3 นิ่งก่อนนะคะ 1 2 3 มือแตะพื้นไว้ค่ะ กลับไปสู่ จุดกำลังกาย ให้ไหวกระโดดไป เข่าค้างวางพื้น มันเป็นขอบบ่า เป็น downward facing dog ค่ะ ดันก้นสูง ถ้าใครจำไม่ไหวก็เดินเอาก็ได้นะคะ เข้าเป็นแพลงค์ค่ะ กลับสู่ท่า หมอบกราบค่ะ 3 2 1 ค่อยยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 5 ท่าในการช่วยเปิดหน้าขาแล้วก็เปิดสะโพก เปิด หัวไหล่ไปด้วยในตัวนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ